โรงเรียนบ้านหนองไคร้ ตำบลหนองจ๊อม อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สาม มีนักเรียนทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีนักเรียนมัธยมศึกษาทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน มีจำนวนห้องเรียนระดับมัธยมศึกษาจำนวน หก ห้องเรียน และนักเรียนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ ค่อนข้างจะมีปัญหาด้านการใช้ภาษาไทย ทั้งด้านการอ่าน การเขียน และการสื่อสาร ดังนั้นทางครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทย ร่วมกับครูผู้สอนระดับมัธยมศึกษา ร่วมกันจัดกิจกรรม พี แอล ซี และส่งเสริมด้านการอ่าน การเขียน และการสื่อสาร บูรณาการในทุกกลุ่มสาระวิชา ซึ่งส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะด้านภาษาไทยได้ดียิ่งขึ้น โรงเรียนบ้านหนองไคร้มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ การอ่านตามแนวพิซซ่าที่เห็นความสำคัญของด้านการอ่าน ว่าเป็นเครื่องมือพื้นฐานสำคัญในการศึกษา เป็นกระบวนการเริ่มต้น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต และนำไปสู่ความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตของนักเรียน โดยเน้นการสอนการอ่านเพื่อการเรียนรู้มากกว่าทักษะการอ่านที่เกิดจากการเรียนรู้เพื่อการอ่าน โดยครูผู้สอนได้นำชุดพัฒนาฉลาดรู้ด้านการอ่านเล่มที่ห้า โดยนำมาเชื่อมโยงตัวชี้วัดในรายวิชาภาษาไทย โดยมุ่งเน้นกระบวนการสามกลยุทธ์การอ่าน ตามแนวพิซซ่าดังนี้ หนึ่ง กลยุทธ์การอ่านเข้าถึงและค้นคืนสาระ สอง กลยุทธ์การอ่านบูรณาการและตีความ สาม การสะท้อนและการประเมินสิ่งที่อ่านได้ เพื่อเป็นการฝึกทักษะความรู้ที่ส่งผลดีต่อสมรรถนะการอ่าน การคิดวิเคราะห์ของนักเรียน เกิดความตระหนักรู้เกี่ยวกับพิซซ่า วิธีการวัดและการประเมินผลพิซซ่า อีกทั้งนักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ ผู้เรียนสามารถเข้าระบบออนไลน์ ทำข้อสอบพิซซ่า เพื่อฝึกการทำข้อสอบ การเข้าทำข้อสอบพิซซ่าระบบออนไลน์ โดยครูผู้สอนรายวิชาคอมพิวเตอร์ ส่วนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ครูสร้างบรรยากาศที่ดีในชั้นเรียน
อะไรเนี่ยวางจอไหมเนี่ย วางจอไหมเนี่ย
ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน มีการส่งเสริมกิจกรรมการอ่าน บันทึกการอ่าน ครูมีการสร้างแบบฝึกการอ่านจับใจความสำคัญที่หลากหลาย ส่งเสริมการสร้างความรู้ ความเข้าใจด้วยตนเอง ตามความสนใจ ตามความถนัด และออกแบบเป็นสื่อการเรียนรู้ของนักเรียน โดยนักเรียนเป็นผู้ผลิตเอง รวมถึงการต่อยอดความรู้ และสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของข้อสอบพิซซ่า มีการติดตาม นิเทศ การจัดการเรียนการสอนโดยผู้บริหาร และนำผลการทดสอบ มาสะท้อนในการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาภาษาไทย จากผลการพัฒนาด้านการอ่าน ของนักเรียนทำให้ ผลสัมฤทธิ์การประเมินทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สาม โอเน็ต สูงกว่าระดับชาติทุกปี